วันนี้เดี๋ยวพามาดูไอ้กระท่อมน้อย ข้างป่าอ้อยนะครับ ของหนุ่มโสด หนุ่มโสดนะครับ กระท่อมน้อยของหนุ่มโสด วันนั้นที่เรามาถมที่แต่งที่ให้เนาะ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ก็ก่ออิฐแล้วนะครับ ช่างวันละเมานะครับ ก็ก่ออิฐเสร็จเรียบร้อย รอมุงกระเบื้อง รอฉาบ ตอนนี้ฉาบภายในได้แล้วหนึ่งแผง สองแผง สามแผงแล้ว เหลือแต่ภายนอก กระท่อมน้อยของหนุ่มโสดนะครับ หนุ่มโสด ก็ตอนนั้นที่เราเอารถแบ็คโฮมาเล็กมาแต่ง มาทำสะพงสะพานให้เนาะ ข้างๆ ก็มีป่าอ้อย ป่าอะไรนะครับ ก็สวยงามครับผม สวยงามนะครับ คาดว่าประมาณอีก 1 เดือนก็เสร็จสิ้นนะครับ ก็ฉาบวันละแผงพอนะครับ งานไม่เร่งรีบ กระเบื้องเราก็ใช้กระเบื้องเก่าๆ ที่เราประมูลมานะครับ ก็โอเคอยู่ สวยงาม สวยงาม เนี่ยเยอะเกินไปแล้วกระเบื้อง ท่าทางจะเยอะเกินไปหรือเปล่า กระเบื้องแถวละ 15 แผ่น 15 แผ่น 45 ข้างหน้าประมาณ 60 แผ่น ข้างหลังก็ประมาณ 120 ทั้งหมด 180 แผ่นนะครับ คิดว่ากระเบื้อง 180 แผ่น ก็สวยงามครับ ชายโสดอยู่คนเดียวนะครับ มีน้ำก็มีน้ำประปานะ ต่อออกมาจากหมู่บ้านเนาะ หมู่บ้านอยู่ไกลเหมือนกัน ก็โอเค เดี๋ยวหน้านี้ก็เลี้ยงปลา เลี้ยงปลานิล ปลาดุก ข้างๆ ก็มีไร่แตงโมให้กินนะครับ ก็โอเคอยู่ แตงโมก็เริ่มจะแก่แล้วนะ เขาก็เก็บไปขายเรื่อยแล้ว ตอนนี้ก็เป็นไร่อ้อยนะครับ ไร่อ้อย บรรยากาศดีครับ ร่มรื่น เย็นสบาย เฉพาะวันนี้นะ แต่ทุกวันก็แดดอบอ้าว วันนี้ก็มีลมมั่ง แต่ว่าก็อบอ้าวเหมือนกัน ห้องน้ำแยกออกมาข้างหลังนะครับ ห้องน้ำแยกออกมาข้างหลัง ก็ตอนนั้นที่เรามาทำนะครับ เราก็มาปรับที่ให้ตรงนี้เนาะ ปรับที่ต่อออกมา ก็ใช้ 40 รถ 40 รถ อีก 2-3 วันก็ได้มุงแล้วครับผม รอฉาบให้เสร็จก่อน เอาข้างล่างให้มันแน่นหนาก่อน แล้วค่อยขึ้นมุงเนาะ ตามสูตร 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 ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมบ้านชายโสดนะครับ ขอบคุณครับผม